ก็ถึงแม้ว่าในช่วงนี้จะยังไม่เข้าใกล้ช่วงตลาดซื้อขายนักเตะเดือนมกราคมรวมไปถึงตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์นะแต่ว่าล่าสุดก็มี2ข่าวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการซื้อขายนักเตะของแมนยูถึง2ข่าวเลยทีเดียวซึ่งเกี่ยวข้องกับ2ตัวรุก1คนเนี่ยอยู่กับทีมมาสักพักหนึ่งแล้วส่วนอีกคนหนึ่งเพิ่งย้ายมาฤดูกาลนี้มีข่าวจะย้ายกลับที่เดิมซะแล้วท่าทางจะต้องไปหมุนที่สโมสรอื่นซะแล้วนะสำหรับปีกชาวบราซิลอย่างแอนโทนีเพราะล่าสุดมีรายงานข่าวจาก Daily Star สื่อของอังกฤษว่าทางแมนยูเนี่ยพร้อมรับฟังข้อเสนอในการปล่อยตัวแอนโทนีออกจากทีมในช่วงปีใหม่นี้เลยหลังเจ้าของฉายาเดอะหมุนแทบไม่มีโอกาสได้ลงสนามเลยในช่วงที่ผ่านมาโดยเล่นไปแค่5เกมเท่านั้นในฤดูกาลนี้ซึ่ง Daily Star ก็ระบุว่ารูเบน อาโมริมโค้ชใหม่ป้ายแดงของแมนยูเนี่ยอยากได้ตัวโจวานนี่ เควนด้าวิงแบ็กดาวรุ่งวัย 17 ปีจากสปอร์ติ้งลิสบอนมาร่วมทีมในตำแหน่งของแอนโทนีโดยทัพปีศาจแดงเนี่ยพร้อมรับฟังข้อเสนอทั้งขายขาดแล้วก็ปล่อยตัวเจ้าของฉายาเดอะหมุนออกจากทีมนะหลังไปซื้อมาจากอาแจกอัมสเตอร์ดัมด้วยค่าตัว 81 ล้านปอนด์เมื่อปี 2022 ก็ต้องบอกว่า แม่งดูดีแค่ฤดูกาลเดียว นอกนั้นหาฟอร์มเก่าหาฟอร์มเก่งไม่เจอจริงๆนะแอนโทนีแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในยุคของรูเบนอาโมริมเนี่ยถ้าโดนจับไปเล่นเป็นวิงแบ็กมันจะเกิดไหมมันจะเล่นได้หรือเปล่าเพราะถ้าเล่นไม่ได้ดูทรงคงต้องย้ายไปหมุนที่อื่นส่วนข่าวถัดมาเนี่ยเด็กผีอาจจะต้องฟังหูไว้หูนะหลังอิลมัตติโนสื่อของอิตาลีออกมารายงานข่าวว่าแมนยูเตรียมยื่นข้อเสนอ 25 ล้านปอนด์พร้อมกับแนบตัวโจชัวเซิร์กซี่เพื่อไปเอาวิกเตอร์โอซิมเฮนจากนาโปลีมาร่วมทีมหลังเซิร์กซี่เนี่ยย้ายจากโบโลญญามาแมนยูด้วยค่าตัว 36.5 ล้านปอนด์เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาและออกสตาร์ทได้อย่างสวยงามเลยนะด้วยการทำประตูชัยเอาชนะฟูแล่มได้ในนัดเปิดฤดูกาลแต่หลังจากนั้นเจ้าตัวก็ไม่สามารถทำประตูได้อีกเลยเหมือนจะขาดความมั่นใจไปแล้วนะโดยอิลมาติโน่เนี่ยระบุว่าค่าฉีกสัญญาของโอซิมเฮนสำหรับทีมนอกเกาโชซูริอานั้นจะอยู่ที่ประมาณ 63 ล้านปอนด์แต่ทางแมนยูเชื่อว่าพวกเขาสามารถคว้าตัวกองหน้าทีมชาติไนจีเรียมาร่วมทีมได้ด้วยข้อเสนอเพียง 25 ล้านปอนด์พร้อมกับแนบตัวเซิร์กซี่เข้าไปในสัญญาด้วยไปเช็คมาแล้ววิกเตอร์โอซิมเฮนอายุแค่ 24-25 เองแล้วฝีไม้ลายมือเนี่ยพวกเราก็เคยเห็นเคยประจักษ์กันมาแล้วนะช่วงหลังๆอาจจะ drop ไปบ้างแต่ ด้วยความคมด้วยการเล่นเป็นกองหน้าที่ยิงประตูได้ชงกินเองได้ยังไงซะก็น่าจะคมกว่าลาสมุทฮอยลุนแล้วก็โจชัวเซิร์กซี่แน่ๆเด็กผีคิดเห็นยังไงอ่ะ ข่าวนี้ก็นั่นแหละฟังหูไว้หูก่อนถือว่าเป็นข่าวลือแล้วกันเนาะซึ่งหลังจากนี้เด็กผีก็คงต้องติดตามข่าวกันต่อไปนะในกรณีของแอนโทนีปีกชาวบราซิลเจ้าของฉายาเดอะหมุนเนี่ยดูทรงแล้วถ้าไอแบบเดิมขนาดแบบ 4-2-3-1 เล่นเป็นปีกปกติมึงยังเล่นไม่ได้เลยยังเล่นไม่รอดเลยแล้วถ้าเป็น 3-4-3 ของรูเบนอาโมริมที่ต้องเล่นเป็นวิงแบ็กเนี่ยแล้วมันจะรอดเหรอเพราะฉะนั้นปล่อยยืมหรือขายขาดน่าจะเป็นโอกาสอันดีที่ เราจะปล่อยแอนโทนีออกจากทีมเนาะส่วนโจชัวเซิร์กซี่ มาได้แป๊บเดียวนะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าน้องเขาเป็นอะไร ยิงได้ตั้งแต่นัดเปิดฤดูกาลแล้วหลังจากนั้นความมั่นใจของอาจารย์ดูเราเนี่ยก็หดหายไปเลยทีเดียวจับบอลยังลั่นเลยจังหวะเน่งๆแม่งก็ยิงไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติมันเกิดขึ้นจริงด้วยการแนบเซิร์กซี่บวก25ล้านปอนด์ให้นาโปลีเพื่อไปเอาวิกเตอร์โอซิมเฮนมาเนี่ยก็ดูจะคุ้มค่าสำหรับแมนยูนะแต่ดิวมันจะเกิดขึ้นจริงได้หรือเปล่าอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งนะเด็กผีเพราะฉะนั้นคิดเห็นยังไงกับ2ข่าวนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันใต้คลิปได้เลยนะครับดูจบแล้วอย่าลืมฝากทุกคนกดติดตามพี่อ้นแฟนผีไร้ขนด้วยนะ